เย้
เอ
สวัสดีทุกคนเลย สนุกมากเลยเมื่อกี้เนาะเพิ่งไปสอนในคลาสเกิดใหม่ไปสารภาคอะไร
ห้าเอ้ยภาคสี่อุ้ยอะไรห้าละเออ
ภาคสี่ก็เดี๋ยวเราจะไปภาคห้ากันแล้ววันนี้ก็เดี๋ยวจะจัดภาคห้าให้เนาะอ้าวสวัสดีทุกคนเลยวันนี้ต้นคลิปอยากบอกของแพงก่อนเนาะอยากให้ทุกคนได้รู้เลยว่านี่แหละเนาะหลายคนอาจจะคิดว่า จะถามคุณครูได้ยังไงคะถ้าคุณครูยังไม่มีประสบการณ์หรือเปล่าคะคุณครูยังอายุยังน้อยหรือเปล่าคะแต่คุณครูจะบอกคุณให้ว่าจริงๆแล้วปัญญาไม่ได้เกี่ยวกับอายุ
แพงมาก เออ
แต่ปัญญาเนี่ยเกี่ยวกับการจูนซอสนั่นหมายความว่าอะไร
อืม
ถ้าคุณไปถามคนที่เขามีประสบการณ์ที่มันคล้ายๆเดียวกับกันกับคุณ คุณก็จะได้รับคำตอบแบบ คนที่ประสบแบบนั้น ซึ่งอาจจะเป็น
ใช่
how to หรือวิธีการที่ฉันทำอย่างนั้นอย่างนี้นะ
แพงมาก
เธอก็ลองไปทำดูแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้แก้ที่ vibration หรือปัญญาข้างในอย่างแท้จริง ปัญหาในชีวิตคุณก็เลยไม่สุดเนาะท่านี้ก็อยากให้ทุกคนได้รู้ไว้เลยว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยคุณถามได้ทุกเรื่องเลย แล้วก็จะมีให้ถามในคลาสเกิดใหม่ไปไพศาลภาคห้านี้ด้วยนะเออใครอยากจะตามมาก็
อืม